จากนั้นให้เราหมุนชามขึ้นแบบนี้นะครับ อ่ะ ตรงนี้ถ้ามีจระบีอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ทำความสะอาด อย่าให้มีจระบีเข้าไปเปื้อนนะครับ เพราะตรงนี้จุดนี้คือจุดที่สายพานจะวิ่งนะครับผม ถ้ามันมีจระบีมันก็จะลื่นนะครับผม อ่ะ และต่อไปนะครับ เราเอาเจ้าตัวคลัตช์มานะครับ อันนี้คือเสาคลัตช์เนาะ แล้วก็เอากระดาษทรายนะครับผม มาขัดเสาคลัตช์ตรงนี้นะครับผม อย่าให้มันมันลื่นเนาะ บางทีมันมี พวก อ่า เขาเรียกว่าอะไร เป็นขี้เกลือเนาะ แล้วก็ขัดเสาคลัตช์ให้สะอาด ให้มัน พร้อมที่จะอัดจระบีนะครับ อ่ะ เรียบร้อย เอาจระบีนะครับผม ทาเข้าไปที่เสาเลย สามเสาเลยนะครับ ไม่ต้องเยอะมากครับ ทาเพื่อให้มันคลายตัวได้ลื่น แล้วก็ สนิมไม่ต้องมาเกาะด้วยเนาะ หลังจากนั้นเราก็เอาผ้าคลัตช์นะครับ มาใส่ได้เลย อ่ะ บางทีเวลาสมองรวนๆก็ จะคิดไม่ออกนะครับ ว่ามันเรียกว่าอะไร อ่ะ ใส่เข้าไปสามอันเลย ง่ายๆเนาะ ขั้นตอนนี้สังเกตได้ครับ ตอนแรกกับตอนนี้นะครับผม นี่ นี่นะครับ คนละเรื่องเลยเนาะ อ่ะ หลังจากนั้นเราก็มาใส่เจ้าตัวสปริงคลัตช์นะครับ ก็แนะนำให้ใส่ด้านหนึ่งเข้าไปก่อนแบบนี้นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ให้เราใช้ไขควง ดึงสปริงข้ามมา ให้มันอยู่ในล็อกไม่น่ายากเนาะขั้นตอนนี้ เนี่ยครับ ใส่ได้แล้ว ต่อไปเราก็เอาแผ่นปริ้นตัวเจ้าตัวคาลิปเปอร์ตัวนี้มาใส่นะครับ เอาด้านที่มีอาร์คข้างบน ขึ้นขึ้นไว้ข้างบนนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วเราใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว เราใช้ค้อนนะครับ ตอกเข้าไป อ่ะ ตอกเข้าไปให้มัน มี อ่า เจ้าตัวนี้นะครับ ร่องให้กิฟล็อกมันเข้าได้นะครับ อันไหนที่ยังไม่สนิทเราก็ดูได้ตามขอบนี้เนาะ ถ้ามันไม่สนิทเอาง่ายๆครับ มันก็จะใส่กิฟล็อกไม่ได้นั่นเองนะครับผม ง่ายๆเลยนะครับ คงไม่ต้องพูดอะไรละ ใส่เข้าไปเลย อ่ะ เมื่อเราใส่กิฟล็อกครบทั้งสามตัวนะครับ ก็ดูด้วยเนาะ ใส่เข้าไปให้สุดนะครับ มันจะต้องมีร่องนิดนึงอย่างนี้นะครับ อ่ะ เอาง่ายๆถ้ามันไม่สุดมันก็จะใส่ไม่ได้นะครับผม แล้วก็ต้องมาตอกแผ่นนี้ให้มันลงไปให้เสมอ เพื่อที่มันจะมีร่องไว้ให้ใส่กิฟล็อกพอดีนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาประกอบชุดคลัตช์กันนะครับผม ก็เหมือนเดิมครับ เราใส่สปริงเข้าไปเนาะ เสร็จแล้วก็ ใส่ ผ้าคลัตช์เข้าไปครับนี้ เอามือนึงกดครับ ให้มันเข้าไปในร่องของมัน แล้วก็อีกมือหนึ่งก็ ค่อยๆหมุน ตรงนี้ต้องค่อยๆหมุนนะครับ ถ้ามันไม่ตรงร่องตรงเกลียวมันอย่าฝืน เพราะเดี๋ยวเกลียวมันจะรูดนะครับ ตรงนี้ถ้าเรากด เจ้าตัว เขาเรียกอะไร ผ้าคลัตช์ฝืนสปริงเข้าไปมันก็จะใส่ง่ายแบบนี้นะครับ ถ้าใครไม่มีแรงก็อาจจะให้เพื่อนอีกคนมาช่วยไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดแล้วก็ขันเข้าไปตึงมือแล้วเนาะ ขันเข้าไปให้ตึงมือ เราก็จะใช้ไขควงนะครับผม ไขควงแบนนะครับ ต่อเข้าไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันแน่นเนาะ ถ้าอยากรู้ว่ามันแน่นหรือยังนะครับ ให้เราเหยียบอย่างนี้ แล้วก็เอา เอามือเนี่ย หมุนเข้าไปเรื่อยๆ โอเค แล้วก็ ตอก แนะนำให้ตอกตรง แถวๆรอยเดิมนะครับ ผมจะตอกจนกว่าเจ้าสีมันจะมาอยู่ในล็อกเดิมนะครับผม เมื่อมันแน่นแล้วเนาะ อ่ะ ตอนนี้เรื่องคลัตช์เราจบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมประกอบนะครับ ชุดคลัตช์เราอาจจะระบีเรียบร้อยแล้วมาคุยกันที่เรื่องชามนะครับ ชามก็เราก็เอาไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะใส่อาจจะระบีตรงบูทตัวนี้นะครับผม อ่ะ ตรงนี้จบเนาะ แล้วเรามากันที่เราติดค้างกันที่คราวที่แล้วนะครับ ที่เราบอกว่าเจ้าตัวกิ๊บหลังเต่าตัวเนี้ย เจ้ากิ๊บชามสไลด์เนี่ย มันมีปัญหาหลวมนะครับผม ก็เลยได้สั่งเจ้ากิ๊บตัวใหม่มานะครับผม นี่ของแท้เลยนะครับผมก็แกะมาแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวให้เพื่อนดูนะครับ ของที่ติดรถมาเนี่ยที่ผมบอกว่าเสียแล้วใช้ไม่ได้แล้วนี่ครับ มันหลวมมากเลยเนาะ แล้วก็ตัวใหม่นะครับที่เราสั่งมาจากศูนย์นะครับ เสียบเข้าไป นี่ทุกคนดู แน่นตึกเลย แล้วดูตัวเก่านะครับ แล้วดูตัวใหม่นะครับ นี่คือสาเหตุที่ทำให้รถมันดังนะครับผม อ่ะ เราก็เปลี่ยนได้เลยสามตัวนะครับ เอาเก่าทิ้งไป แล้วก็เดี๋ยวแกะใหม่ออกมาได้เลยนะครับผม